อ่านี่ปูลิง
อันนี้หกใหญ่
อ๋อ
ใช่
ปูลิง
นี่อ๋อคุณลิง
ปูลิงสวยกว่า
ผมมีตัวหนึ่งปูลิง
คุณลิงก็สับนกบ้านเราใช่ไหมมา
อืม
ใช่
ใช่นกป่าบ้านเรา
อ๋อ
พันตัว
เฉพาะภาค
นี่ น่ารักว่ะ
ตัวเมียพี่เห็นไหมตัวเมีย
อ่านกอะตัวเมียมันอยู่ข้างหลัง ผมมีอยู่แปดเก้าตัวมันแอบอยู่ มีอยู่เจ็ดตัว
ปูลิงปูลิง
สวยว่ะไอ้ซีนี่ไอ้หน้าอกแดงนั่นดิไอ้นั่น
ปูลิง
หกเล็ก
หกเล็ก
เออไอ้ตัว ตัวตัวเขียวอกอกแดงอ่ะดูสีมันจัดดีว่ะเข้มดี
ใช่ ถ้าบ้านเราเขาเรียกอะไรนกแลครับ
ซีเนะเหรอ
นกแล หัวเป็นสีฟ้านั่นน่ะหัวสีฟ้าหน้าอกแดงตัวเขียวนั่นคือตัวผู้ที่หน้าอกแดงถ้าตัวเมียจะเป็นสีเขียวหมด
อ๋อตัวผู้
ใช่
นี่ตัวนี้ตัวเป็นตัวเมียแน่
ใช่ถ้ามันมันเขียวมันจะเป็นตัวเมีย สีสันจัดจ้าน
ตัวเล็กเออใช่พี่สีมันสดดีมากเลยอ่ะ
เพราะตระกูลปากขอมันปล่อยไม่ได้มันต้องใช้กรงเหล็กเพราะมันกัด
อ๋อ
กัดซี่ตะข่าย
ครับ มีมาแล้วเนี่ยมา มาทันไหม
นั่นน่ะเกาะอยู่ข้างบน
จุดจุดจุดคอแดงมา